ทุกลีลาทุกท่าทาง สง่างาม มาในนามของหัวพญาสิงห์ ดำขาวเขียว เกียวอุ๋ย สรรสร้างโดยอาจารย์เล็กลูกเจ้าพระยานะครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อปา นะครับ ได้ถ่ายทอดมรดกชิ้นนี้ไว้ ไม่ว่าจะเป็นหัวสิงโต ไม่ว่าจะเป็นกองดีๆจากอาจารย์บีลูกเจ้าพระยา และต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องชาวสิงโตลูกเจ้าพ่อเขาตกด้วย นะครับที่อาจารย์เล็กลูกเจ้าพระยาจะได้สรรสร้างสิงโตในตำนาน เจ็ดสิบปีลูกเจ้าพ่อเขาตกนะครับ ทุกลีลาทุกท่วงทีท่าทาง เขาบอกว่าแกงเหมือนกันแต่มันคนละหม้อ แตกต่างด้วยลีลา หรือการแสดงที่คล้ายกันนะครับ เป็นสิงโตที่ ได้รับความ ไว้วางใจจากเจ้าภาพ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายโฆษณา หรือว่าการแสดงทาง ภาพของ และได้ให้เกียรติกับพี่น้องชาวฝั่งธนบุรี ในนามของเกี้ยวมังกรหยก ออกงานแห่ เจ้าพ่อพระเพลิงเป็นงานแรก แล้วก็เป็นการแสดงที่ สั้นๆในชุดอวยพรหรือว่าถ่ายโฆษณา แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาร่วมขบวนแห่ เจ้าพ่อพระเพลิงตลาดพลู ลีลาการย่างก้าวของเขาอาจจะแตกต่างกว่าสิงโตเมืองเรา สักนิดนะครับ แต่ก็เข้าอยู่ในจังหวะ ของกลอง วันนี้ดุมาก ทุกๆคณะก็เปิดตาหัวใหม่ นะครับเพื่องานนี้แล้วก็เตรียมความพร้อมพร้อม ซ้อมกันมาเป็นเดือนครับ เพื่องานเจ้าพ่อพระเพลิง และสานต่อเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา ในเวลาประมาณ สี่โมงเย็นแดดร่มลมตกครับเราจะเดินเท้า นะครับ คำว่าเดินเท้าก็คือ ร่วมขบวนเทิดพระเกียรติ ให้สมกับพระเกียรติของพระองค์ท่านไปด้วยกัน ที่วางอยู่นี้เป็นเหล้าหรือว่าสุราโบราณโบราณก็จะเป็นไห แต่ปัจจุบันนี้เขาบรรจุใส่ขวด ไม่ได้เป็นการลองของนะครับ แต่เป็นการแสดงให้ได้ชม และเป็นศิลปะ ที่หลายๆคนหลายๆท่านอยากชม ในสไตล์ของสิงโตพื้น และที่น่าภาคภูมิใจวันนั้นครับเธอเป็นสุภาพสตรีหนึ่งเดียวของประเทศไทย นะครับที่ได้ อนุรักษ์ศิลปะการเชิดสิงโต เออเด็กก็เอ็นลีลาสไตล์ของเขานะครับ สิงโตกินเหล้า แจกกิ้ว ดูลีลาการกระโดดดูลีลาการย่อง และต้องขอขอบคุณทุกคณะนะครับที่ได้ นะแต่งองค์ทรงเครื่องใส่ขาเกี้ยวนะครับบางคนเรียกขาเกี้ยวบางคนเรียกสนับแข้ง มากันทุกคณะเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เรา ย้อนไปในอดีตแห่งความทรงจำที่ดี เราขอขอบคุณพี่แดงโกมอนะครับหรือว่าคุณอำเภอนิยานนท์ อาจารย์พลลูกชลบุรีที่ได้สานต่อ นะครับตำนานของสิงโต โบราณ แล้วเราจะกินมันได้ยังไง มันอยู่ในขวดมันเป็นน้ำอมฤต เอ และก็ไม่รู้ว่ากินแล้วจะกลับบ้านได้หรือเปล่าไม่รู้ว่ามีด่านหรือเปล่าเขามีด่านตรวจแอลกอฮอล์นะเว้ยไอ้เกี้ยว <laughs> อยู่ถึงสัมผัส แต่ เขาบอกว่าลีลาของเขาไม่ต้องรุนแรง นะครับ กับจังหวะจากโคนของกลอง นะ ไปเนิบเนิบ ชมลีลาการแสดงของเกี้ยว มังกรหยก นะครับ ชมแบบสวยงามครับ และเป็นของหาชมได้ยาก นะครับ ไม่ต้อง รุนแรง นะครับไปเรื่อยๆ สิงโต กินเหล้า ขอบคุณครับโชคดีทุกท่านเลยครับเดินทางกลับบ้านกับทีมงานของ ศิษย์หลวงพ่อเปิดนะครับ มาเป็นกำลังใจ แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงาน ประเพณีดีๆของพี่น้องชาวฝั่งธนบุรี ได้สำรวจตรวจดูแล้วว่ามันเป็นน้ำอมฤต แล้วจะกินมันได้ยังไง ก็เป็นศิลปะการแสดงครับ ของทีมงานเงี้ยวมังกรหยก เขาบอกเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เขาได้มีโอกาส มาร่วมแห่ นะครับ ส่วนคุณพิสารสุภจิตบอกเดี๋ยวแห่เจ้าพ่อ เขาตก ตลาดพลู ก็อยากจะเชื้อเชิญไว้นะครับเป็นกำลังใจ ให้กับทุกๆคณะด้วย ขอแป๊บเดียวกินเข้าไปแล้ว เอาเปิดตอนไหนเขาบอกเปิดตอนที่ผมพูดนี่แหละ <laughs> นะ เผลอแป๊บเดียวเข้าไปครึ่งขวด ไป ขอบคุณคุณน้ำหวานเชิญยิ้มนะครับนำบัตรจากมาฝากกลัวว่าจะหมดไม่ต้องกลัวแล้ว เผลอแป๊บเดียวกินเข้าไปครึ่งขวดแล้วเสร็จมันหมดเมา และไอ้โฆษกมันบอกได้ยังไงว่าเป็นน้ำอมฤต มันพูดได้ยังไงมันน้ำดีๆมันก็ดีเหมือนกันแต่มันเป็นดีกรีครับ น้ำอมฤต แต่ มาจาก นครปฐม ดื่มก็ไม่มากก็ไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวจะ ไม่ผ่านการตรวจของด่าน เขาบอกว่ากินเข้าไปแล้วรู้สึกมันมึนมันเมา และมันเป็นสิ่งที่แปลก เขาบอกกินที่ปากแต่ทำไมมันเมาที่ขาว อ่า และนี่คือผู้นำทีมงานครับ รับรางวัลนะครับจากผู้ที่ชื่นชมชื่นชอบ ขอบคุณหัวสวยๆจาก